ภาพดีมาก ดีมาก ดีมาก คือชอบอะ หล่อมาก ไม่เจอใครที่มันหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ วันนี้PaPhaก็จะพาไปแกะกันค่ะ วันนี้เราจะมาแกะบั้ม นี่เดาออกไหมว่าบั้มใคร บั้มซึงอูนั่นเองนะทุกคน เป็นเวอร์เป็นบั้มล่าสุดนะก็คือบั้มที่สองของน้องเนาะน้องเพิ่งทำออกมาสองครั้งใช่ไหม เป็นอัลบั้มที่สองเนาะแล้วก็มันจะมีสองเวอร์นะ มี in กับ out เนาะ อันนี้ in ver กับนี้ out ver นะทุกคน แล้วคือเราซื้อกับร้านแพรวิทคอตตอมปะแพรวิทคอตตอมมั้ง เดี๋ยวเราใส่ชื่อทวิตไว้ให้นะ ก็คือสโลแกนร้านเขาก็คือซื้อของแถมแถมบั้มนะทุกคน ก็คือนี่ก็คือของแถมที่เราได้มา เป็นถุงกับนี่ก็คือกระเป๋าเหมือนตอนสั่งอ่ะเขาแบบเราอ่ะกดสั่งเร็วไง แล้วมันก็มีให้สั่งแบบ20คนแรกก็จะได้อันนี้ แล้วก็40คนแรกก็ได้อันนี้ หรือว่า50คนแรกเนี่ยก็จะได้อันนี้ แต่คือเราสั่งทันนะทุกคน เราก็เลยได้นี้มาเนาะ เราสั่งทัน50คนหรือ40คนนี่แหละ ก็ได้เป็นกระเป๋ามา แล้วก็อันนี้คือของแถมที่เขาแถมมานะทุกคนทั้งหมด ก็ดูดิ เดี๋ยวให้ดู ดู เยอะนะ ก็มีเจลแอลกอฮอล์หนึ่ง มีเจลหนึ่ง แล้วก็มี น่าจะเป็นการ์ดแป๊บนึงเดี๋ยวแกะให้ดู แล้วก็ มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรูปเหรอ ใช่ใช่รูป ก็ให้มาสามรูปนะทุกคน อันนี้คือของแถมนะ อันนี้คือเรายังไม่แกะบั้มนะ <laughs> ใจเย็นนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแบบที่ติดหลังโทรศัพท์อะเขาเรียกว่าอะไรนะ กิฟตอกเหรออะไรไม่รู้อะไรตกกิฟเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมานะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปในนี้กันเนาะว่า มันคือ รูปอะไรหรือการ์ดอะไรหรืออะไรยังไง คือเราก็ไม่รู้นะทุกคน ตอนสั่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรบ้าง ได้เป็นการ์ดเหรอทุกคน คือซื้อบั้มแถมการ์ดเลยเหรอ อันนี้ก็งงอ่ะ หรือว่าการ์ดของบั้มนี้หรือเปล่า งงงไปหมด นั่นแหละเหมือนว่าจะได้การ์ดเนาะสองใบ อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ รู้ป่าวว่านี้บั้มการ์ด เอ้ยการ์ดบั้มหรือเขาให้มาแบบปกติวะ แต่คือเขาออกมาดีมากอะทุกคน ไม่รู้อะเดี๋ยวเราลองแกะบั้มก่อนแล้วกัน นี่ได้มาแล้วแกะมาแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นงี้ เวอร์เอา ใช่เวอร์เอาอันนี้มันคืออะไรอะแกะไม่ได้นะอย่าไปหาแกะนะตรงเนี้ย ใช่แกะไม่ได้ อ๋อ กำลังจะถามเลยว่าเปิดไง นี่เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็มีนู่นมีนี่ให้เราเนาะ โอเคยังไม่ทันลุ้นการ์ดเลย <laughs> ก็คือได้การ์ดมาแล้วหรือว่ามันไม่สุ่มหรืออะไรงงไปหมด คือเราก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่าบั้มนี้มันมีอะไรให้บ้างนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลง นี่นะทุกคนเป็นเนื้อเพลง ก็มีนี่ปิดมาอย่างนี้ การ์ดที่เราได้นะทุกคน นี่น่ารักปะ แต่คือแบบพี่ซึงอูได้การ์ดไหนฉันก็รักอ่ะ เพราะว่าเขาหล่อมาก แต่คือก็ไม่รู้ว่าสุ่มหรือเปล่า แต่ไม่น่าสุ่มปะไม่รู้อ่ะทุกคน อันนี้ใครมีความรู้ไงบอกด้วยนะ เราก็จะรีวิวมั่วๆซั่วๆของเรา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเข็มกลัดอะ Fade เวอร์เอานะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็น name tag เออเหมือน name tag อะ แล้วก็มีรูปพี่ซึงอูนะทุกคน เฮ้ย อันนี้เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั๋ว เป็นเหมือนตั๋วทุกคน ดูดิ เราก็ต้องทำอย่างนี้ปะ <laughs> เพื่อความต่อกันนะทุกคน น่ารัก เป็นน่ารัก แล้วก็เปิดมาก็จะ อ๋อ แล้วก็มีอันนี้อีก เป็นการ์ดใส่นะทุกคน มันก็จะใส่เห็นตัวปลา แล้วก็อันนี้ก็เป็นซองใส่การ์ดเนาะ ข้างหลังก็เขียนว่าฟรีฟรีฟรี ใส่ไม่ได้ แล้วก็แผ่นซีดีนะทุกคน ของพี่ซู ก็จะเป็นแบบ ไม่มีอะไร แผ่นก็จะเป็นสีดำ ตามเบอร์เลยเนาะ น่าจะตามเบอร์เลยแหละ นี่ต่อไปก็คือ photobook นะทุกคน เราก็มาดู photobook กันดีกว่า นี่ในกล่องก็หมดแล้วนะ เรามาดู photobook กัน ก็คือ photobook ก็จะเป็นเล่มแบบอย่างนี้นะ เล่มแบบ เรียบๆ เป็นเวอร์เอาเนาะวิเปิดมาหน้าแรกก็เอาเลยปะล่ะ เอา หล่อมากทุกคน พี่ซึงอูคือหล่อมาก อาจจะไม่สุ่มปะหรือว่าอาจจะไม่สุ่มการ์ดปะเพราะว่าในนี้ก็ตรงกับในนี้ ไม่รู้อะอาจจะสุ่มเดี๋ยวลองดูอีกที อันนี้ไม่รู้นะ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็บอกไว้ด้วยนะทุกคน อันนี้คือเราอะติ่งพี่ซึงอูมาตอนที่เขาตอนเป็นเขามา Produce อะทุกคน Produce X1 อะเราก็ไม่รู้แบบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบัมเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยคือเราก็ไม่ได้ตามใช่ป่ะเราแค่รู้ว่าเขา comeback แล้วเราก็ต้องซื้อบัมมาเรารู้แค่เนี้ยว่าแบบใจเราคือต้องจ่ายให้เขาอะ นี่ อันนี้คือเราจะเปิดแบบไม่เยอะมากนะ เพราะว่า กลัวพัง เราไม่ชอบให้มันมีรอยแบบรอยเปิดอะไรเงี้ย หล่อมากพ่อ แต่คือแบบเมนเราทุกคนก็มีความแบบเซ็กซี่ความหล่อในตัวทุกคนเลย ถ้าแบบพูดง่ายๆนะ อ๋อต่อไปก็รูปนี้นี่เปลี่ยนเซตใหม่ รูปนี้ เป็นเสื้อสีเขียวแล้วก็ ใส่ เสื้อดำคลุมข้างนอกนะทุกคน ภาพดีมากดีจริง แล้วก็จะดูภาพที่มันแบบดีๆเนาะ แบบหล่อๆแบบเห็นแล้วแบบตก อีกหนึ่งคนอะไรแบบเนี้ย นี่นะทุกคน แต่โฟโต้บุ๊กคือไล่หลายหน้ามาก ไล่ได้หลายหน้ามากเลยนะทุกคน สอดใส่แว่นว่ะ หล่อมากความดูดิความสันกรามอะความสันกรามความจมูกโด่งอะ คือแบบ ไม่เจอใครที่มันหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย หล่อนี่ต่อไปก็ เสื้อนี้นะทุกคน ดีจริง คือนางเป็นคนที่สันกรามชัดมาก ชัดแบบดูดิ สันกรามนางอะคือดีมากอะทุกคน ดีแบบดีสุด ดีสุดเลยสุด ก็นี้ก็จะเป็นเครดิตนะทุกคนนั่น แล้วก็หมด จบนะทุกคนกับเบอร์เอานะ ก็มีทั้งหมดแค่นี้เนาะ แล้วต่อไปเราไปต่อเบอร์ in กันดีกว่า นี่ทุกคนเราก็มาต่อเบอร์ in กันนะทุกคน เป็นเบอร์สีขาวเนาะเขียนไว้ข้างหลังนี้ in ตรงไหนวะตรงนี้ตรง in เปิดออกมาก็จะเจอกับ นี่เป็นเหมือนแผ่นที่ อันเมื่อกี้ก็ได้นะทุกคน แต่เมื่อกี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ เป็นสีขาว ก็จะมีแท็กเพลงขึ้นมาก่อนอย่างแรกนี่ อันนี้คือบัมที่เราได้นะทุกคน จริง โหหล่อมาก ดูดิ เฮ้ยกล้องอยู่นี่ด้วยว่ะดูดิ ดีมาก ดีมาก คือชอบอะดูแบบหิวดี อุ้ยน้อง ใส่หมวกแล้วคือน่ารักมาก name tag นะทุกคนก็จะเป็นนี้ แล้วก็มีนี่เป็น Fade เวอร์อินนะเอ้ย Fade เวอร์อินนะทุกคน แล้วก็เป็นตั๋ว ticket เหมือนเดิมนะทุกคน ทำเหมือนเป็นตั๋ว นี่แล้วก็วันที่ come เนาะ ไม่โฟกัส น่ารัก ก็ so cute อะ นี่ก็จะเป็นสีขาวเนาะ ใส ก็คือมันเล็กอะอันเนี้ย แล้วพอมันเล็กก็ดูดิ ก็ยิงงอๆค่ะ ทำไมถึงไม่ทำมาให้ใหญ่กว่านี้หน่อยล่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแผ่น 3D นะทุกคนของ เบอร์อินเนาะ แล้วต่อไปก็จะมาดู photobook กันนะทุกคน นี่ photobook ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตา ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เป็นปะ เห็นนะ นี่หน้าแรกเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนชุดหมีเลย นี่ก็เป็นรูปแบบรูปหลักอะเนาะที่เขาลงกัน หล่อมากอะดูดิ รู้สึกสดชื่นตามเขาอะ สดชื่นมากสดชื่นจริง วิ่งเล่นในป่าใหญ่ คอนเซ็ปต์ นี่เซตต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ อัลบั้มนี้จะเป็นผ้าสีขาวเนาะมันจะเป็นผ้าสีฟ้าปะ เป็นผู้ชายที่เล่นผ้าคนแรกที่ฉันดูแบบ ไม่เป็นอะ คนกับผ้าเขาจะถ่ายได้หล่อขนาดนี้เลยเหรอวะ หล่อจริง ความลูกกระเดือกความจมูกโด่งความกล้าม มันดีไปซะทุกอย่างเลยอ่ะดูดิ ขาวดำค่ะ อย่าเอาโอป้าไปใส่ขาวดำเชียว มีความแบบโซคิวอยู่นะ ดูดิเป็นยิ้มที่ละมุนมากอะทุกคน นี่เราจะเปิดได้ดูแค่ไม่กี่หน้านะแบบ นี่ต่อไปก็เครดิตแหละสุดท้าย ถ้าใครอยากดูเยอะๆก็ ซื้อนะคะทุกคนไปอุดหนุนกันเนาะก็นี่แหละค่ะก็หมดไปแล้วสำหรับ บัม Fade ver In นะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสรุปเนาะก็คือการ์ดทั้งหมดที่เราได้ก็คือ2ใบนี้นะ นี่ ดีมากแล้วก็ของแถมก็คือเยอะมากแบบไปอุดหนุนไปติดตามกันได้ร้านนี้จะขายแค่ ซึงอูกับ แอตโต้นะเท่าที่เห็นนะที่ตอนนี้ที่เขาขายอยู่นะทุกคนก็นั่นแหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะทุกคนแบบกดไลค์กันเยอะๆนะเพราะว่าแบบ คลิปเวลาคลิปพวกเราแกะบัมก็คือเราแบบลงทุนเยอะอะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วก็แบบแต่มันก็คือ ความแบบกิเลสเราเองนั่นแหละ <laughs> โอเคนะทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละถ้าชอบก็ไปแล้วบ๊ายบายถ้าชอบเลยไปแล้วบ๊ายบาย ก็คือรูปดีมากทุกคน เราเพลงบ้านนี้ก็มาเป็นเพลงช้าด้วยนี่ ที่เราทำเรียกไปอะเนาะก็ไปดูได้นะในช่องเรา